เนี่ย
เดี๋ยวเราไปจัดการธุระให้เรียบร้อย
แม่
ช่วงนี้เราก็จะไปคาเฟ่ก่อนคาเฟ่กินข้าวแล้วเดี๋ยวค่อยเล่นน้ำ
เอซีสเปซเดี๋ยวไปที่พักก่อนแล้วไปซีสเปซแล้วเดี๋ยวไป
อ่าของอยู่หน้าวัดแล้วอะค่ะ ค่ะค่ะ ซาเล้งสีน้ำตาล พนักงานใส่เสื้อสีเขียว ค่ะ
ยังไม่มา
ผมมากเลยซาเล้งสีน้ำตาลพนักงานใส่เสื้อสีเขียว
เขามายังเขาออกมาแล้วเหรอหรือยัง
เขียวกำลังจะออก
อ๋อกำลังออกมา
ซาเล้งสีน้ำตาล
ตอนนี้เราอยู่หน้าวัดนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ให้มาทำบุญนะครับตอนพรุ่งนี้เช้าๆเราค่อยมาทำบุญครับวันนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่พระมณฑปบนยอดเกาะก่อนนะครับตามที่เราตั้งใจไว้นะครับ นะครับ ที่ให้สัจจะไว้นะครับ
เมาเรือสิ
ชี่เมาเรือเหรอ ชี่เมาเมาเรือป่ะได้กลิ่นเครื่องเครื่องยนต์ป่ะ
น้ำอะไรผม
หนูได้กลิ่นเครื่องยนต์ป่ะ
มีแอนรถกาแฟ
ไม่หรอกคลื่นมันสูง
เออคลื่นมันโยก
โอ้คลื่นขนาดนั้น
นั่งสปีดโบ๊ทน้ำมันเลยอ่ะ
ร้อยห้าสิบนั่งข้ามเกาะ อย่าได้เปียกน้ำใช่นางเกงเนี่ย
ทำไมอ่ะ บางมากคุณนาย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หนักว่าลูกวางก่อนกระเป๋าอะ พอชี
เหรอ
กระเป๋าหนักว่ากระเป๋าหนักวางเป๋าก่อนก็ได้
หน้าแม่ซื้อเกงอะไรใส่กับปลาวะ กางเกงอะไรกางเกงเซิร์ฟอะ
อ๋อ
อ่าสมเด็จองค์ปฐมครับพระวิสุทธิเทพเคยเห็นไหมอ่ะ
เออขอบนบานนะคะ
ผมจะไปไว้บนยอดเกาะ
ไปไว้บน
ที่บนพระมณฑปครับ
บนดบบนนู้นน่ะนะ
ใช่ครับ
โอ้โหมันรับ
อธิษฐานเลยครับอธิษฐานได้ อนุโมทนาบุญด้วยกันครับผมสร้างถวาย เอาไว้ให้คนเกาะล้านครับ
ลูกไม่เคยมีบุญวาสนาได้เจอแบบนี้เลยพอเห็นปั๊บรีบมาโอ้โหขน
อืม อ่าครับ
ขนหัวลุกเลยกู
อันนี้อันนี้เรียกว่าสมเด็จองค์ปฐมคือพระพุทธเจ้าองค์แรกครับ
อ๋อ
พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์จะเป็นปางนี้หมดเลย
เหรอ
ต่อไปก็จะเป็นของคนเกาะล้านครับเพราะว่ามาให้คนเกาะล้านนะครับ นะครับ
หนูไปไว้ขึ้นไปไว้บนลับแลเลยนะเนี่ย
บนบน บนบันดบครับเพราะว่าผมบอกว่าถ้าผมสอบผ่านงานผมจะพาครอบครัวมาไหว้แล้วพอดีผมสร้างพระอยู่ผมก็เลยเอาพระมาถวายด้วย
บนดบด้วย โอ้ยสาธุ
คราวนี้ว่าองค์เก้านิ้วยกไม่ไหวก็เลยเอาองค์นี้มาก่อน
อ่าโอเค
นะครับ
หนูรู้ไหมบนดบตรงนั้นนะเป็นเมืองลับแลนะลูก
จ้ะ หนูมาครั้งแล้ว
เมืองลับแลของเขาเลยนะแล้วเขาได้ว่ากราบไหว้ของเขาเลย
นะครับ ใช่ใช่ปรับภพปรับภูมิครับแล้วก็ช่วยป้องกันภัยพิบัติให้คนเกาะล้าน
โอ้โห
นะครับสวยไหม
โอ้ขนหัวลุกเลยสวยมาก
เดี๋ยวมีโอกาสมีวาสนารอบ
ไม่พอเห็นปุ๊บรีบปีมาเลยเนี่ย
ครับ
พอรีบปีมาเลยบอก
ตอนนี้น้ำทิพย์ในบ่อน่าจะมีนะตอนนั้นผมขึ้นไปไม่มีแห้ง
น้ำทิพย์ตอนนี้มันเอ่อมัน
มีไหมครับช่วงหน้าฝน
คงจะจะช่วงหน้าฝนอาจจะมีนะลูกเนาะ
ครับ รอบที่แล้วมาแห้ง
แต่ แต่ว่าถ้าในบ่ออโนดาตของเขาอะคงไม่แห้งหรอกลูก
ตรงไหนครับแม่ขึ้นไปเลยมณฑปขึ้นไปป่ะ
ไม่แล้วแต่เราเราวาสนาเราจะเห็นนะลูก
ครับผม
แต่ถ้าว่าหนูมองไปอะตรงเพิงอะมันจะเป็นหินเยอะๆแล้วไม่มีหญ้าขึ้นเลยนะ
อ่ะ
นั่นแหละปากทางเข้าเข้าออกของเขา
อ๋อครับผม
สมัยที่ป้าป้าเป็นเด็กพวกป้าฟังเอระนาดของเขา
อ๋อเป็นลับแลใช่ไหมครับ
แต่เดี๋ยวนี้ แต่เดี๋ยวนี้มันคงไม่มีแล้วล่ะลูกเพราะว่าเขา
มันก็ยังมีอยู่ครับแต่เขาปิด
เขาปิดไม่ให้คนที่ว่า
ใช่
เมื่อก่อนนี่คนที่นี่มันแบบนับถือเขาด้วยแล้วก็เราเคย
ครับ
ไม่มันเคยฝันเห็นเขากันบ่อยๆอะสมัยนั้นนะเป็นแก่ๆ
อืมครับผม ครับ ครับผม
นะขอให้หนูโชคดีนะลูกเนาะ
ครับ จ้าจ้าแม่ ไหนอะ รถมาแล้วเหรอ อ๋อนี่ไงมาแล้วสายแว้นสายแว้น
ณเวลาป่ะคะ
ไปขึ้นเลยณเวลานี้ อ่ะไป หมดไหมโอเคอยู่ไหม นะ
นั่งท้ายน้อง
เอาใครอุ้มพระ
เอา
เดี๋ยวป้าอุ้ม อ่ะ
ยังไง
อ่ะเดี๋ยววางวางที่บอกก่อนจับโอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เออโอเคไม่ร่วงหรอกของ
ฮะก็จับไว้อะทำไมอะ
ไม่ร่วงหรอกเออจับไปเถอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำบุญที่วัดกัน เออ
นี่แม่ที่แม่ไม่ได้เข้า
ใช่รอบที่แล้วแม่ไม่ได้เข้า วัด
ของมาเที่ยวทะเลน่ะมาให้คนไปเออไงล่ะ
วัดสำราญ
เออหนูก็ว่างั้นแหละ นั่นแหละของท่านมาเก่งได้เลย เออตัวท่านตัวแต่ว่ามันจะอยู่แบบ
ป้าแกเห็นก็ดีใจใหญ่เลยบอกเอามาให้คนเกาะล้านแหละครับ มนต์มณฑปบอกเป็นเมืองลับแล สระอโนดาตอะถ้ามีบุญก็จะได้เห็นน้ำทิพย์ไม่เคยแห้ง สมัยแกเด็กๆเขาบอกว่ามันจะเป็นได้ยินเสียงดนตรีออกมาที่นั่นน่ะแต่ตอนนี้ไม่ได้ยินออกมาแล้วเพราะว่าคนที่เนี่ยจะนับถือหมดเลยข้างบนน่ะ อ่า อึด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  ถึงแล้ว
ใส่แว่นมีอะไรเข้าตา
ณ ณเวลา ครับรอจุฬาครับเดี๋ยวพี่ยกเองเดี๋ยวพี่ยกเอง โอเค โอเคครับ ขอบคุณครับ อ่าสุภชัยครับ
มีพระมาด้วย
เอาไปถวายบนยอดมณฑปอะครับ
บนเขานู่นน่ะ
ใช่ครับ
บอกเขาไว้หรือว่า
อ๋อพอดีผมจะมาไหว้อยู่แล้วครับผมสอบผ่านงานพาครอบครัวมาไหว้ก็เลยสร้างพระอยู่ก็เลยเอาพระมาด้วย
ดีแล้ว สำเร็จแล้วเราก็ต้อง
ใช่ครับ
ตามที่ เราเคยไหว้เจ้าพระดำยังนะมาเกาะล้านอ่ะ
ที่ไหนครับ
เนี่ยศาลตรงเนี้ยศาลเจ้าที่เกาะล้าน
ยังครั้งที่แรกครั้งแรกก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนครับพี่นี่ครั้งสอง
ไปเลี้ยวซ้ายนี่ก็ถึงแล้ว
ศาลเจ้าพ่อเหรอครับเจ้าพ่ออะไรนะครับ
เจ้าพระดำ
เจ้าพ่อดำเดี๋ยวแวะไหว้ครับ
เพราะว่าส่วนมากอ่ะจะแนะนำไหว้เจ้าพระดำก่อน
ครับผม
จะเป็นศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้ว
ครับผม
แล้วแจ้งชื่อสุภชัยทำไม
ชื่ออะไรวิษณุกรเหรอเอ้าบัตรเครดิตมันเปลี่ยนมันเพราะมันหักผ่านเครดิตไง มันชื่ออะไรตกลง โอเคครับ <laughs> ชื่อใหม่ชื่อใหม่
โอเคครับ
เดี๋ยวไปไหว้เจ้าพ่อดำก่อน ออกไปซ้ายมือก็เจอเลยใช่ไหมครับ
จริงๆแล้ว พระไอ้พระไอ้เขาเรียกอะไรบายศรีเนี่ยก็ไหว้ได้
ครับอันนี้จะเอาขึ้นไปยอดมณฑปอ่ะพี่เพราะว่าตั้งใจมาถวาย
จะจะตั้งใจมาแล้ว
ใช่ครับ เดี๋ยวไม่ขาดสัจจะ
เจ้าประดำเจ้าประดำเนี่ย เดิมทีเขาก็เป็นเจ้าที
ครั่บ
เหมือน คนก่อร้านนับถือมานานเนแล้ว
ครับผม
ก็เกี่ยวกับ
ก็เป็นเป็นเป็นเหมือนแบบเป็นบรรพบุรุษหรือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่
เขาไม่รู้ว่าเดิมทีเขามายังไงแต่เราโตมาก็เห็นแล้วอะ
ครับผมเพราะเมื่อกี้ยายที่ตลาดก็บอกว่าข้างบนเป็นลับแล
ใช่
แกเล่าให้ฟังอยู่
รับแลแท้ๆเลยล่ะ
แต่รอบที่แล้วผมมาผมก็เดินขึ้นไปจนถึงสระน้ำทิพย์อะครับ
อืม
เพราะว่าขึ้นไปสวดมนต์ แต่ครอบครัวไม่ได้ขึ้นไงรอบนี้ก็เลยบนบอกถ้าสอบผ่านจะพาครอบครัวมาไหว้ แล้วสอบผ่านแล้ว
มีเกาะล้านเนี่ย
ครับผม
ศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ที่มงคล
ก็สอบ
เออแน่นอน เดินทั่วเกาะก็หาหาร่องบัวไม่มี
อุ้ยผักชี สนามหญ้าเทียม
ก็ไม่รู้ว่า เป็นพระ กรรมการ อันนี้เขาเรียก
เป็นพระวิสุทธิเทพสมเด็จองค์ปฐมเคยได้ยินไหมครับ ลอง search ใน Google ก็จะเจอประวัติเลยครับ
ไม่อ่ะเพราะอย่างพระอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยศรัทธาไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ค่อยได้
ครับเป็นทรงเครื่อง ไม่รู้จัก
เออ
คือเป็นทรงเครื่องครับทรงเครื่องจักรพรรดิอันนี้พระจักรพรรดิ
อืม
ที่เขาเรียกจักรพรรดิก็คือแบบนี้ครับ
แต่ที่ ที่บูชาจะเป็น
ห้องน้ำ ครับผม
พระพุทธรูปที่ว่าทรงเครื่องอ่ะ
อ่าฮะ
จักรพรรดิเหมือนกันละมั้ง
แต่ว่าจะเป็นอีกปางหนึ่งแต่อันนี้จะเป็นปางพระนิพพานกายแก้วครับ
เราไม่ค่อยได้รู้จักอ่ะ
ก็ หลวงพ่อฤาษีท่านสร้างไว้ที่วัดท่าซุง
โอ้ไปนะไปมาสองรอบแล้วโหมันจะเข้า
นะครับ นะแล้วแล้วไปถึงพระไปถึงพระวิสุทธิ์ไหมครับไปทั่วไหม
น่าจะเพราะว่าเขามีสามล้อพา
ใช่ใช่ครับ
พาจอดแต่ละจุด
อ่า
แต่รู้ว่าเราไม่ค่อยได้จำไง
ครับผม ที่วัดท่าซุงจะมีองค์ต้นแบบอยู่ครับ องค์ใหญ่
แต่ท่านี่เหมือนเป็นเทวดา
ก็คือกายเขาเรียกว่าวิสุทธิเทพก็คือเทพผู้บริสุทธิ์นะครับกายพระนิพพาน พระอรหันต์พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เวลาอยู่ในพระนิพพานจะเป็นปางนี้หมดเลย หลวงปู่มั่นหลวงปู่โต ที่ที่เข้านิพพานก็จะเป็นเทวดาแบบนี้ครับ แต่ว่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นสมมุติเทพ
ไม่ได้ศึกษา
แต่ว่ามนุษย์เรา
ทำ ศึกษาอะไร
พอดีว่าอ่าฟังธรรมะของหลวงพ่อฤาษีอยู่ครับ
อืม
แล้วก็ศรัทธาเพราะว่านี่ผมก็สร้างเองนะเพิ่งพ่นสีเมื่อคืนเอง
นะเอาใช้เนื้ออะไรเนี่ย
พอ เป็นปูนซีเมนต์เทครับ
โอ้โห
แล้วก็จริงๆมีเก้านิ้วแต่ว่ารอบเนี้ยคือกลัวจะไม่ไหวเดี๋ยวรอบหน้าค่อยว่ากัน
จริงแล้วถ้าเอามาเนี่ยถ้าใหญ่อะเรามีเรามีเรือที่ฝากมา
เหรอครับ
ถ้าตั้งใจจริงๆนะอันนี้
อยากอุ้มมาจริงๆ <laughs> อยากอุ้มเองมากกว่า
อ่าถ้าตั้งใจจริงๆอ่ะติดต่อก็ได้แล้วก็
ครับผม
แต่ที่ที่ถึงถามว่ามาถึงว่าเจ้าพระดำหรือยังเพราะว่าเจ้าพระดำเนี่ยเป็นประตูแรก
อืม อืม ยังไม่ไม่รู้จักท่านครับเพราะว่าเราก็ไม่มีใครแนะนำเราครับครั้งที่แล้วมาก็มาพักอยู่ตรงอะไรนะฝั่งที่ริมทะเลตรงเนี้ยหน้าบ้านอ่ะเลยเลยตลาดไปนิดเดียว
ตรงตรงซอยเล็กๆเดินลงไปป่ะ
ใช่ใช่ก็ขับมอไซค์ไปอะครับติดทะเล
โอ้ตรงนั้นริมบ้านริมทะเล
ใช่ครับ พอดีรอบนี้รอบนี้สอบแล้วก็พูดไว้ว่าเดี๋ยวถ้า ถ้าสอบผ่านจะพาครอบครัวไปไหว้
จริงแล้วว่าอะไรที่สำเร็จ เราตั้งตั้งตั้งไว้ก็ก็สมควรที่ต้อง บางคนอะผัด
เราเราก็ต้องทำครับเพราะว่ามันเป็นสัจจะไง
อ่า บางคนผัดไปผัดมา จนมีคนทักอะแหละ
ครับผม
ทำอะไรก็ติดขัดมันไม่ได้
แล้วที่นี่ที่นี่ชื่อเป็นมงคลด้วยเกาะล้าน วันนี้รับทรัพย์ใหญ่ๆ
ถามว่าใครตั้งเนี่ยยังไม่รู้เลย
ใช่ รับทรัพย์ใหญ่
บ้านญาติด้วย
ๆอ๋อพี่มีแบ่งเปล่า
เยอะแยะเดี๋ยวมาให้
อ่าขอบคุณครับสาธุ
ขอให้ศรัทธาอย่างเดียวเนี่ย
ครับ ศรัทธาครับเพราะว่าที่บ้านเก็บสะสมครับสะสมแร่ ชอบ
เนี่ยลูกน้องยังให้แฝงเลยกลัวมันไปชน
ชอบสายแร่ ใช่ เขาบอกว่ารถคว่ำไม่มีรอยอ่ะ เกาะล้านอ่ะ
อยู่เนี่ยแห่ป่ะรถฟ้ามือ
ไม่มีรอยอ่ะ
งั้นนี่พี่รีบหมดของ
แห่เต็ม
แล้วจริงไหมพี่จริงจริงไหมที่เขาคุยกันเขาบอกว่าคนเกาะล้านเนี่ยถ้าจะข้ามไปไหนไปไหนถ้าลืมพระไม่เอาพระแต่ถ้าลืมแร่ต้องกลับมาเอาจริงไหม
มันต้องติดรถอะพูดอย่างเงี้ย
หรือเขาพูดกันลอย
ถ้าว่าอย่างนั้นก็ติดรถไว้เลย
ๆครับ
เพราะว่าที่รถมีทุกคัน
ครับ รอบที่แล้วผมก็ได้ของบนวัดไปบนที่มณฑปอะทำบุญกับแม่ชีไป แต่ว่าจริงๆผมได้ของลุง